ครับคุณป้อมโฮมพร้อมอยู่อยากเห็นคนไทยมีบ้าน วันนี้ผมพามาชมที่หมู่บ้านกรีนการ์เด้นท์โฮมรังสิตคลองสิบเอ็ดครับ หลังนี้ ยี่สิบเอ็ด ตารางวาเราตกแต่งเป็นสไตล์มินิมอลสวยนะครับ เป็นสไตล์ใหม่สไตล์รีสอร์ทเลย คุมโทนสีออกส้มโอรสนะครับ หน้ากว้าง หก เมตรครับ <coughs> เราทำเป็นที่จอดรถนะครับจอดรถได้ หนึ่ง คันปิกอัพได้สบายนะครับ ปูกระเบื้องกันลื่นด้านข้างเป็นไม้ซาล่องครับ ข้างบนเป็นฝ้าทียูโฟมนะครับ มุมนี้ ตั้งเป็นมุมนั่งเล่นสันทนาการได้จัดสวนได้นะครับ หรือจะกั้นอีกหนึ่งห้องก็ได้นะครับสำหรับมุมนี้นะ มาดูประตูครับ เราเปลี่ยนจากบานไม้เป็นบานกระจกเพื่อให้บ้านดูสว่างมากขึ้นนะครับ เข้ามาเป็นห้องรับแขกครับ พื้นเปลี่ยนแกรนิโต้หกสิบคูณหกสิบ ให้ เป็นฝ้าหลุมโคมไฟเป็นสไตล์โมเดิร์นครับ มาดูห้องนอนด้านหน้าครับ ห้องนอนด้านหน้าลงเตียง ห้า ฟุตได้ หก ฟุตได้เหลือๆนะครับ มีหน้าต่างช่วยระบายอากาศครับ มาห้องนอนที่สองครับ ห้องนอนที่สองนะครับ มีหน้าต่างมีบานเกล็ดนะครับ ลงเตียงสามฟุตครึ่งได้นะครับ มาห้องนอนที่